ปีเตอร์ คุณฟังฉันให้ดีๆนะ เราเลิกกัน ต่อไปนี้เราสองคนจะเป็นแค่คนที่เคยรู้จักกันเท่านั้น เข้าใจตรงกันนะ
บีม ทำไมคุณถึงมาบอกเลิกผมง่ายๆแบบนี้ล่ะ ผมทำอะไรผิด
ไม่ได้ทำอะไรผิดหรอก แค่บีมไม่ได้รักคุณแล้ว พี่เดี่ยวคะ ตอนนี้บีมรักพี่เดี่ยว เพราะพี่เดี่ยวทั้งดีกว่า หล่อกว่า แล้วก็รวยกว่า
ไง สวัสดีครับ แฟนเก่าน้องบีม
ฉะนั้นเจียมตัวด้วยนะ ลาก่อน
บายนะครับท่านประธาน
สงสารท่านประธานจัง
ท่านประธานคะ
เชิญ
ลูกหมูเอาเอกสารมาให้เซ็นค่ะ
วางไว้นั่นแหละ เดี๋ยวผมเซ็นให้
ค่ะ เอ๊ะ ว่าแต่วันนี้ท่านประธานเป็นอะไรคะหน้าบูดเป็นตูดลิงเลย
นี่ ถึงคุณจะเป็นเลขาผม แต่ก็ไม่สมควรมาพูดเล่นแบบนี้นะ ไป คุณออกไปได้แล้ว ผมจะทำงาน
ค่ะ อะไรของเขา ปกติก็เล่นได้นี่นา
คุณลูกหมูคะ
ป้าจุ๋ม
ป้าจะบอกว่าคุณลูกหมูไม่ต้องคิดมากนะคะ เพราะที่ท่านประธานเขาอารมณ์ฉุนเฉียวแบบนี้ เพราะเขาเพิ่งจะโดนคุณบีมบอกเลิกมาค่ะ
บอกเลิก อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
นั่นแหละค่ะ ถ้าคุณลูกหมูยังไม่กลับ ป้าฝากดูท่านประธานเขาหน่อยนะคะ ภายนอกทำเป็นเข้มแข็ง แต่ภายในไม่รู้จะบอบช้ำแค่ไหน ป้าฝากคุณลูกหมูด้วยนะคะ
ได้ค่ะป้า
งั้นป้าไปก่อนนะจ๊ะ
ทะเด
คุณลูกหมู คุณเข้ามาได้ยังไงอ่ะแล้ว ทำไมคุณถึงยังไม่กลับอีก
แหม จะให้ลูกหมูกลับได้ไงล่ะคะ ก็ดูสภาพท่านประธานสิ ดูไม่ได้เลย
อะไรฉันดูไม่ได้ตรงไหน ฉันปกติดี
ฮันแน่ อย่าหลอกตัวเองเลยค่ะ นี่ เลิกเศร้าแล้วก็มากินไก่กันดีกว่าค่ะท่านประธาน ท่านประธานกินหน่อยไหมคะ
ไม่เอาอ่ะผมไม่หิว
บุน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  กินหน่อยนะคะท่านประธาน เอางี้ดีกว่าค่ะ เพื่อให้ท่านประธานผ่อนคลายแล้วคลายเครียด เรามา เต้นกันดีกว่าไหมคะ
อะไรนะ
ไม่อะไรทั้งนั้นแหละค่ะ Music เฮ้ย เต้นกันค่ะท่านประธาน เฮ้ย ท่านประธานท่านี้ทำท่านี้ค่ะท่านี้เขาฮิตเออใช่
เนี่ยเหรอ
ไปค่ะ
เออ
ผมชื่อเสียกวง ผมคือเสียกวง เขาชื่อเสียกวง มาหา ผมมีเงินทองมากมายไก่กอง ผมมีลูกน้องมากมายและคนชีวิตของผมไม่ต้องดิ้นรนไม่ต้องค้นคว้า
เฮ้ย ขอบคุณมากเลยนะคุณลูกหมู
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ท่านประธานคะอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะคะหนูขอบอกอะไรสักอย่างเถอะค่ะคนอย่างท่านประธานมีค่านะคะอย่าไปเสียเวลากับคนที่เขาไม่เห็นค่าเลยค่ะ
อืม
เลิกเศร้าเถอะนะคะ
ตาเถน คุณลูกหมูท่านประธานทำอะไรกันคะเนี่ย
ป้าจุ๋ม
ป้าขอโทษค่ะป้าไม่เห็นอะไรเลยนะ
เออ ไม่ใช่นะคะป้าไม่ใช่อย่างที่ป้าคิดนะคะ เออพวกเราก็แค่
แต่ไม่เป็นไรหรอกค่ะป้าว่าคู่นี้ก็ดูเหมาะสมกันดีนะ เลขาสาวสวยกับท่านประธานหนุ่มหล่อหูยแค่คิดก็ฟินแล้ว
ป้า
ถ้างั้นป้าไม่กวนละไปแล้วนะ
ปีเตอร์ ปีเตอร์ ปีเตอร์
บีม คุณมาทำอะไรที่นี่ ลืมอะไรไว้เหรอ
เปล่าค่ะ บีมแค่อยากจะมาขอคืนดีนะคะ
อะไรนะ
ก็ไอเดียวนะสิคะ มันหลอกบีม มันไม่ได้รวยอย่างที่โมไว้เลย บีมขอโทษนะ ยกโทษให้บีมนะ นะนะนะ
ไม่ได้หรอกบีม
ทำไมล่ะ คุณไม่รักบีมแล้วเหรอ คุณหาแฟนดีๆแบบบีมที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะ
ได้สิ ผมหาได้ และผมก็หาได้ดีกว่าคุณด้วย
นี่คุณ อย่าบอกนะว่า
ใช่ และผมก็มีแฟนใหม่แล้ว นี่ลูกหมู แฟนใหม่ของผม
ใหญ่เลยค่ะนี่นะ ปีเตอร์ทำไมคุณไฟต่ำจัง มันไม่มีอะไรดีกว่าบีมเลยนะ
คุณเข้าใจผิดแล้วล่ะ คุณลูกหมู เขามีดีกว่าคุณตั้งเยอะ ทั้งหน้าตาและจิตใจ
ใช่ค่ะใช่ คุณลูกหมูก็ทั้งน่ารักนิสัยดีคุณบีมเทียบไม่ติดเลยค่ะ
บีม คุณกลับไปเถอะ
ได้ ถ้าไม่ยอมคืนดี ฉันก็ไม่ง้อแล้ว
บาย งั้นป้าไปจริงๆแล้วนะ เชิญจีบกันตามสบายเลยค่ะ
คุณป้า
ป้าจุ๋ม
ถ้างั้นเราไปกินข้าวเช้ากันนะครับ
ได้ค่ะ แต่ว่า ท่านประธานเลี้ยงนะคะ
ได้สิครับ ไป
ไปค่ะ โอ้ยใส่แล้วใส่แล้ว ทำอาหารเช้าไม่ทัน มีหวังโดนคุณแม่ดุอีกแน่เลย
แหม ส่งสติ๊กเกอร์สักหน่อยจ้า
คุณแม่
อ้าวลูกวาทำไมวันนี้ตื่นเช้าจังล่ะลูก ดูสิแต่งเนื้อแต่งตัวซะสวย อย่างกับมีนัดกับใครแน่
แหมคุณแม่ก็วาก็สวยอย่างนี้ทุกวันแหละค่ะ พูดอย่างกับทุกวันวาเทสไม่ดีอย่างนั้นแหละ
โอ้ยไม่ใช่ลูกไม่ใช่ลูก แม่ก็เห็นหนูสวยกว่าปกติก็เท่านั้นเอง แล้วสรุปวันนี้หนูมีนัดใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ พอดีวันนี้หนูมีนัดช้อปปิ้งกับเพื่อนนะคะคุณแม่
ดีเลยลูก แม่ไม่อยากให้หนูอุดอู้อยู่ในบ้านนานๆ ออกไปเจอเพื่อนแล้วก็ใช้เงินหนูจะได้ไม่ต้องเครียด
ค่ะ งั้นหนูขอเงินไว้ติดกระเป๋าสัก2-3 หมื่นได้ไหมคะคุณแม่
ว้ายตายจริง แค่2-3 หมื่นจะพอเหรอลูก เกิดหนูอยากได้กระเป๋าขึ้นมาแล้วมันไม่พอล่ะ แม่ว่าเอาไปสัก50,000นะลูก เหลือดีกว่าขาดเชื่อแม่
คุณแม่น่ารักที่สุดเลยค่ะ แต่คุณแม่คะ นี่มันก็สายแล้ว ทำไมอาหารเช้ายังไม่มาเสิร์ฟอีกล่ะคะ
จริงด้วยสิ ทำไมยายลูกหมูยังไม่มาตั้งโต๊ะอีกนะ
สงสัยจะแอบอู้แน่ๆเลยค่ะ แล้วนี่ถ้าวาไปไม่ทันนะจะทำยังไงดีคะเนี่ย
เดี๋ยวแม่จัดการให้ลูก ยายลูกหมู แกมัวทำอะไรอยู่จนป่านนี้อาหารเช้ายังไม่มาเสิร์ฟสักที
อ๋อ พอดีวันนี้หนูไม่ค่อยสบายนะคะ ก็เลยตื่นสาย แต่หนูก็เร่งทำให้อยู่นะคะ น่าจะไม่เกิน5 นาทีอะค่ะ ก็ตั้งโต๊ะได้แล้ว
ไม่สบายเหรอฉันว่าแกเอามาเป็นข้ออ้างมากกว่าจริงๆแกคงขี้เกียจตัวเป็นขนนอนกินบ้านกินเมืองจนตื่นสายต่างหาก
ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะคุณแม่ หนูไม่สบายจริงๆค่ะ
อย่าไปเชื่อมันนะคะคุณแม่ มันต้องจงใจปล่อยให้คุณแม่ลำบากแน่ๆเลยค่ะ
พี่ไม่ได้คิดกับคุณแม่แบบนั้นนะน้องวา อีกอย่าง พี่ก็ไม่กล้าทำแบบนั้นกับคุณแม่ด้วย
แกคิดได้แบบนั้นก็ดีแล้วฉันอุตส่าห์อุ้มท้องแกมาตั้ง9 เดือน เจ็บท้องทรมานแทบตายตอนแกคลอด เสียทั้งเงินเสียทั้งเวลากับแกไปมาก ไหนจะอดทนเลี้ยงแกมาจนโตได้ถึงขนาดนี้ บุญคุณของฉันมันไม่มีวันหมดสิ้นแกเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะคุณแม่
ไหนจะพ่อแกที่ไม่เคยช่วยฉันส่งเสียแกสักบาท นี่ถ้าพ่อของปีเตอร์กับวาเขาไม่ใช่คนใจบุญสงสารเด็กตาดำๆเอาแกมาเลี้ยงดูเหมือนลูกแท้ๆป่านนี้แกคงไม่มีที่ซุกหัวนอนแล้ว
ค่ะ คุณแม่
เข้าใจแล้วก็รีบไปทำอาหาร ลูกสาวสุดที่รักฉันกำลังจะไปข้างนอก
ค่ะ
เมื่อเช้าทะเลาะอะไรกันนะครับ เสียงดังไปถึงข้างบนเลย ผมว่าจะนอนต่อซะหน่อย สะดุ้งตื่นเลย
ทะเลาะอะไรกันล่ะพี่เตอร์ คุณแม่เขาแค่อบรมสั่งสอนการเป็นลูกที่ดีให้ยายลูกหมูอยู่
เอาล่ะเอาล่ะอย่าเก็บเรื่องไร้สาระมาใส่ใจเลยลูก ปีเตอร์ลงมาก็ดีแล้วเราก็เลยได้ทานข้าวกัน3 คนแม่ลูก
ครับครับ งั้นผมขอตัวไปเล่นเกมต่อก่อนนะครับ
จ้าลูก
วาก็ขอตัวไปช้อปปิ้งกับเพื่อนก่อนนะคะคุณแม่
ได้สิลูกวันหยุดทั้งทีไปพักผ่อนกันให้เต็มที่เถอะ
ค่ะคุณแม่
ยายลูกหมู ยายลูกหมู เฮ้ยทำอะไรอยู่เนี่ย ยายลูกหมู
คะคุณแม่
มัวทำอะไรอยู่ฉันเรียกตั้งนานแล้วไม่ตอบ
หนูกำลังซักผ้าอยู่ค่ะ
ซักผ้าเหรอ
เออเออ
นี่นี่
คุณแม่
นี่ นี่
คุณแม่คะ
เลิกหาข้ออ้างสักทีได้ไหมจะขี้เกียจไปถึงไหน นี่แกอย่ามองฉันแบบนี้นะ ฉันเป็นแม่แก แกไม่มีสิทธิ์มาก้าวร้าวใส่ฉัน แกไปเก็บโต๊ะกินข้าวให้เรียบร้อยเสร็จแล้วเอาของว่างไปเสิร์ฟให้ปีเตอร์
ค่ะ ข้าวก็หมด
เป็นไงบ้างลูกสนุกไหม
ก็สนุกดีค่ะคุณแม่ แต่ว่าไม่ได้ซื้ออะไรเลย ได้แค่เลี้ยงข้าวเพื่อนเฉย
เออแบบนั้นแหละ เอ้ยอ้อมไปหน่อยอ้อมไปหน่อยเอ้ยอย่าไปตรงนั้นเอ้ยดีเดียวดีเดียว โอ๊ย โอ้ย
ๆเสร็จแล้วหนูก็ไปเดินดูอะไรต่ออีกนิดหน่อยค่ะคุณแม่
โอ้ย
อ๋อเหรอลูก
โอ้ย
ปีเตอร์เป็นอะไรลูก
โอ้ย
เป็นไรลูก
ไม่รู้ครับแม่ปวดท้องมากเลยครับ
เป็นอะไรมากไหมไปหาหมอไหมลูก
เกิดอะไรขึ้นคะคุณแม่ น้องเป็นอะไรเหรอคะคุณแม่
ยายลูกหมูไม่ยอมหาข้าวให้ผมทานครับคุณแม่
อะไรนะนี่แกไม่ได้เอาข้าวเย็นไปเสิร์ฟให้ปีเตอร์เหรอแกกล้าดียังไงถึงขัดคำสั่งฉัน จะให้ฉันพูดอีกกี่รอบว่าการที่คลอดแกมามันคือความเจ็บปวดที่สุดของฉัน
เอะอะก็ตั้งท้อง เอะอะก็อดทน ถ้าการที่คุณแม่อุตส่าห์จะเลี้ยงเด็กคนหนึ่งให้โตขึ้นมาแล้วทำให้คุณแม่เหนื่อยขนาดนี้หนูก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะหนูก็ไม่ได้ต้องการเกิดมาในครอบครัวแบบนี้เหมือนกัน
นี่แกกล้าพูดอย่างนี้กับฉันเหรอ ก็ได้ ในเมื่อแกไม่อยากเกิดมาในครอบครัวแบบนี้ แกก็ออกไปเลย
คุณแม่คะ คุณแม่ไล่ยายลูกหมูไปจากบ้านจริงๆเหรอคะ
จริงสิลูก คนแบบนี้แม่ไม่เก็บเอาไว้หรอก เมื่อทำให้พี่ชายแกเจ็บป่วยได้ขนาดนี้ ดีนะที่ไม่เป็นอะไรมาก
ในเมื่อยายลูกหมูไม่อยู่แล้ว งั้นก็แสดงว่า คนที่จะได้สมบัติทั้งหมด คือวากับพี่ปีเตอร์เหรอคะคุณแม่
ใช่แล้วลูก สมบัติของแม่ก็ต้องเป็นของลูกทั้งสองคนไงล่ะ
คุณแม่พูดแล้วนะครับ ห้ามผิดคำพูดนะ
แม่พูดคำไหนคำนั้น เอาอย่างนี้ดีกว่า วันพรุ่งนี้แม่จะไปโอนทุกอย่าง ทั้งบ้าน ทั้งเงิน แล้วก็ที่ดิน ให้เป็นชื่อลูกทั้งสองคนเลย ดีไหม
ดีครับคุณแม่
ดีค่ะคุณแม่ พวกเรารักคุณแม่ที่สุดเลยค่ะ
ผมก็รักคุณแม่นะครับ
แม่ก็รักพวกเราทั้งสองคนเลยจ้า
พรุ่งนี้ให้ผมมารับเข้าบริษัทเหมือนเดิมไหมครับ
จ้าแต่ว่าพรุ่งนี้มาเช้าเนี่ยนะ ฉันมีประชุม
ได้เลยครับคุณลูกหมู
ลูก ลูกไปไหน ลูกไปไหนหมดแล้ว ลูก
มองอะไรเหรอนุก
มองคุณป้าคนนั้นครับ เฮ้ยชีวิตคนเราเนี่ยไม่แน่ไม่นอนเลยนะครับ
ทำไมเหรอนุก
ก็ชาวบ้านเขาบอกว่าคุณป้าคนนั้นเขาเคยรวยนะครับ ค่อนข้างมีฐานะเลยครับคุณลูกหมู แต่พอแกยกสมบัติให้ลูกๆไปหมด ลูกๆก็ผลาญเอาผลาญเอา จนสุดท้ายแกก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละครับ เห็นว่าลูกชายก็ติดหนี้พนัน ส่วนลูกสาวก็เอาเงินไปกินเที่ยวเล่น จนตอนนี้ไม่รู้อยู่ไหนเลยครับ
คุณแม่
แม่คนเดียวเลี้ยงลูก10คนได้ แต่ลูก10คนเลี้ยงแม่คนเดียวไม่ได้ แย่จริงๆเลยคนสมัยนี้
ไม่ใช่แบบนั้นหรอกค่ะ คนบางคน เขาไม่ได้อยากจะทิ้งแม่ของตัวเองหรอกนะคะ ใครๆเขาก็รักแม่ของตัวเองทั้งนั้น แต่มีเรื่องจริงเรื่องหนึ่งที่เราต้องยอมรับค่ะ ว่าแม่ทุกคน ไม่สามารถเป็นแม่ที่ดีได้ หลายคนอาจจะคิด ว่าแม่ต้องเป็นคนใจดี เป็นคนอ่อนโยน มอบความรักให้ลูกได้อย่างเท่าๆกัน แต่แม่ที่รักลูกไม่เท่ากันก็มีค่ะ แม่บางคนก็มีทั้งลูกรักและลูกชัง เลือกปฏิบัติทำร้ายลูกทั้งกายและใจ สร้างบาดแผลไว้ในใจลูก พ่อแม่ใครๆก็เป็นได้ แต่ไม่ใช่ว่าจะเป็นพ่อแม่ที่ดีได้ทุกคน สังคมเรายังมีความคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ที่บิดเบี้ยว ก็ไม่แปลกหรอกค่ะ ที่คุณจะคิดแบบนั้น
ครับคุณลูกหมู
ฉันฝากอะไรคุณอย่างสิ ช่วยพาคุณป้าคนนั้นไปส่งที่สถานสงเคราะห์ที ส่วนเรื่องค่าใช้จ่าย คุณมาเบิกกับฉันได้เลย
ได้เลยครับคุณลูกหมู
มารู้สึกในวันที่สาย
ว้า ปีเตอร์มาหาแม่หน่อยลูก
ชลบุรีเขามีหมูแดงอะแดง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 ศรีสะเกษก็มีหอมแดงอะแดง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 ฮิปโปน่ารักทั้งคู่ ลูกฮิปโปน่ารักทั้งคู่ โดยเฉพาะตัวหนูหนูชื่อหอมแดงอะแดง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  อะหอมแดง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  อะหอมแดงเป็นลูกฮิปโป อะหอมแดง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 